ให้เล็มก่อนเข้าคอก นี่พี่น้องเพิ่นกินหน่วยอันนี้ต้นซำสา มื้อเช้าหาวมาแต่แก่นี่เลยเพิ่นมักคักพากันกินเล็มหน่วยนี่หมดเลย น้าเพิ่นว่างัวมันมัก งัวมักคัก อันเขาเอิ้นลูกอิหยังบุ รู้แต่ว่า มันอยู่ต้นอันนี้แหมต้นซำสา นี่จ้ะมักคัก ป่ะพี่น้องเอางัวเข้าบ้านนำกัน ค่ะพี่น้องตอนนี้กำลังเอางัวเข้าคอกจ้ะ อีโบดน้ำหนักไว้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย สมุนกำลังมา ปะ งัวเข้าคอกซอยแน่พี่น้อง หลังจากห่างหายไปโดนบ่ได้ถ่ายคลิปนะจ๊ะ กาแม่โบดนี่จ้ะ ผ่านรอบ ไอ้ครบรอบสองเดือนแต่โดนแล้วจ้ะสองเดือนกว่าแล้วแต่วันนี้บ่ทันได้ตรวจท้อง รอให้อีกสิ้นเดือนก่อนจ้ะ จั่งสิตรวจ มันได้สามเดือนก่อน แปลกตาบ่จ้ะพี่น้องเพราะว่านิก เลี้ยงอยู่ คนเดียวนิกกะ ชินกับเพิ่นเนาะจ้ะแต่ว่าชาวบ้านก็ว่ามันใหญ่ขึ้นอยู่ มาลุ้นท้องนำกันแต่ว่าสิ้นเดือนพุ่นล่ะจ้ะจั่งสิตรวจ ว่าเพิ่นสิติดให้นิกบ่ พาชมบรรยากาศบ้านๆนะจ้ะ อันนี้ก็ มันพ่อใหญ่พรหมาเพิ่นปลูกมัน ลามนายายฝานคือเก่าจ้ะ ช่วงนี้ก็เริ่มอึดหญ้าแล้วไปเฮ้ยเฮ้ยไปบดไป เฮ้ย เฮ้ย ไปไม่ค่อยอยากขอขอคาตะเล็ม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย หน้าเพิ่นกระจูงอัน อีมาลีออกน้ำหนาแล้วจ้ะ นี่ก็น้ำค่ะ ไปดาวนิ้นไป กล้องอาจจะสั่นแหน่เด้อพี่น้อง อัปเดต ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันจ้ะ บรรยากาศไล่งัวเข้าคอก เออเฮียมตะวันอีอีโบดเบิ่งไกลๆกะกะท้องใหญ่อยู่เนาะ เออก็ใหญ่อยู่
กลับก่อนแน่นี่
เออเออเออไปถ่ายอยู่อยู่เฮียนก็ได้ อ่าน้องคิมก็มาเอางัวนำกันจ้ะแต่ว่าบอกเพิ่นไปถ่า ไปถ่าอยู่เฮียนเพิ่น รอรับงัวเพิ่นเนาะจ้ะ แม่แดงน้อยนี่ท้องแก่แล้ว ก็ได้ต้นกล้วยไปฝากไปหั่น หั่นเสริมให้เพิ่นกินเนาะจ้ะ เพราะว่าช่วงนี้บ่ค่อยมีหญ้า ไปแต่สวนไปไปไป ไปห่วย เขาไปหมดเหรอ ไปไป ตะเวนกำลังตกดินเหรอพี่น้อง ย้อนแสงมาเนาะ ไปไปเร็วๆรถขนดินกลับมาแล้ว รถช่วงนี้รถขนดินหลายนะจ๊ะก็สิ ฟ้าวไล่เพิ่นกลับบ้านก่อน อาจจะบ่ฮอดเรือนนะจ๊ะเดี๋ยวรถรถขนดินมาแล้ว เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีจ้า